สวัสดีค่ะ เกศพิชยพัฒน์นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ในช่องของ Smart Plan for Smart Life นะคะ ทาง YouTube ได้มีโนติมานะคะ ว่าเราไม่ได้อัปโหลดวิดีโอนานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกระทบกับในเรื่องของการ เอ่อ ฉายของช่องนะคะ ก็เลยทำหัวข้อมาฝากค่ะ เพราะว่าหลังจากช่วงโควิดแล้วออกไปทำงานได้ เกดก็ไม่ได้มาทำคลิปอีกเลยนะคะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะนำ เอ่อ เรียกว่าปัญหา topic ที่ลูกค้ามาปรึกษาเป็นประจำนะคะ แล้วเกดคิดว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องสำคัญที่ ที่ควรจะทราบนะคะ สำหรับการสมัครทำประกันสุขภาพมาฝากนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบถึงเรื่องของขอบ ขอบข่ายความคุ้มครองนะคะ แล้วก็เรื่องระยะเวลารอคอยนะ ทำให้ เอ่อ เรียกว่าจะไม่ได้ไปประสบปัญหาของการบอกล้างสัญญาในภายหลังนะคะ คือการทำประกันสุขภาพเนี่ยนะคะ หรือประกันชีวิตทั่วไปนี่แหละนะคะ บริษัทมีสิทธิ์ เอ่อ บอกล้างสัญญานะคะ หลังจากวันที่เริ่มทำประกันภายใน สอง ปีนะคะ ในระยะเวลาบอกล้างสัญญา คำว่าบอกล้างสัญญาคือทางบริษัทประกันจะคืนเบี้ยประกันกลับไปให้ลูกค้า ก็คือเหมือนกับว่าสัญญาไม่เกิดขึ้นนะคะ สัญญาสาเหตุของการบอกล้างสัญญามันเกิดจากการที่บริษัทได้พบว่ามี เอ่อ การแถลงสมัครทำประกันในข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์นะคะ ขาดถ้อยความสำคัญไป ก็อาจจะมีหลายๆส่วนนะ ที่ ที่ถ้อยแถลงไม่ถูกต้องนะคะ ถามว่าบริษัทประกันจะมารู้ภายหลังได้อย่างไรนะคะ ก็เกิดจากการที่ในระยะเวลา สอง ปีหลังวันเริ่มสัญญาเนี่ย เรามีการเคลมประกันสุขภาพ เคลมค่ารักษาเข้าไปนะคะ เมื่อมีการเคลมค่ารักษาเข้าไปเนี่ย เอ่อ การเคลมครั้งแรกหลังจากที่สมัครทำประกันในช่วงระยะเวลา สอง ปี จะมีการขอสืบประวัติเพิ่มเติม ถึงแม้บางทีเราจะบอกว่า เอ้ย เราก็แถลงประกันไปแล้ว เขาก็รับประกันไปแล้วนี่ แล้วก็บางทีเราก็ส่งประวัติการรักษาไปแล้ว มีการตรวจสุขภาพไปแล้ว ทำไมยังมีการตรวจสอบเพิ่มเติมอีกนะคะ เขาก็จะเป็นการรีเช็คค่ะว่า เอ่อ ที่เราแถลงหรือที่เรายื่นเอกสารประกอบไปเนี่ย มัน มันครบถ้วนสมบูรณ์ไหม มันก็อาจจะมีบ้างค่ะที่เขาตรวจสอบพบว่ามันตกหล่นไม่ครบถ้วน มีบางอย่างที่เราไม่ได้แถลงเข้าไป บางทีอาจจะลืมอะค่ะว่าเรามีประวัติการรักษาที่นั่นที่นี่หรือมีผลตรวจสุขภาพที่นั่นที่นี่อยู่อย่างเงี้ย แล้วเราแถลงไม่ครบ เอ่อ ก็ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาด strict ซีเรียสขนาดนั้นนะคะว่าถ้า เจอข้อมูลที่แถลงไม่ครบ อ่า แล้วจะต้องบอกล้างสัญญานะคะ เขาจะดูข้อมูลนั้นว่ามันสำคัญไหม ถ้ามันไม่สำคัญมาก เช่นแบบเราไปหาหมอไปคลินิกเราปวดหัว อาการปวดหัวนั้นก็ไม่ได้เป็นอาการสำคัญอะไรมาจากช่วงนั้นเราเหนื่อยเราเครียดเงี้ย บริษัทเขาก็จะดูว่ามันเป็นข้อมูลที่แถลงไม่ครบ แต่ว่าไม่ได้มีสาระสำคัญ เขาก็ไม่ได้บอกล้างสัญญานะคะ เขาก็จะเคลมให้ตามปกติ หรือบางทีมันมีสุ่มค่ะ มันก็มีสุ่มด้วยนะ เออ มันมีสุ่ม ถึงแม้เราไม่เคลมอะไรเลย มันก็จะมีแผนกสุ่มขึ้นมาว่า ไปขอประวัติการรักษา เพราะว่าเรารับสำคัญประกันเรามีการเซ็นยินยอมเปิดเผยประวัติการรักษาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็อาจจะสุ่มไปขอประวัติการรักษาของเรานะคะ ทีนี้ ถามว่าเพื่อป้องกันการบอกล้างสัญญานะคะ ใครสมัครทำประกันเราก็อยากจะแบบ มีกรมธรรม์ถือเอาไว้เพื่อรับความคุ้มครองเนาะ บางทีมันก็เหมือนมันเหมือนเสียสิทธิ์อะ เพราะว่าถ้าเราสมัครทำประกันไปแล้วเราไป ผิดพลาดในการที่ไม่แถลงสักเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ย ซึ่งอาจจะไม่ได้เช่นความดันสูงหรือมีอาการบางทีมันไม่ได้ เอ่อ คือการบอกล้างสัญญาเนี่ยบอกล้างไปแล้วไม่ได้แปลว่าบริษัทประกันจะไม่รับสมัครเราอีก เราสามารถสมัครเข้าไปใหม่ได้นะคะ โดยที่แนบประวัติการรักษาอย่างครบถ้วนละเอียดสมบูรณ์ ประวัติสุขภาพประวัติทุกอย่างเข้าไปแล้วพิจารณากันใหม่ เขาอาจจะยกเว้นความคุ้มครองบางรายการหรือเพิ่มเบี้ยประกัน แต่เขาก็ยังรับประกันอยู่นะคะ บางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเมื่อบอกล้างสัญญาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถทำประกันได้อีกเลยก็ไม่ใช่นะคะ แต่ทีนี้ความหมายคือ บางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้เรา สมมติเรามีอาการ มันมีเรามีปัญหาเรื่องเรื่องลำไส้แต่มันไม่ได้เป็นโรคซีเรียสอะไรอาจจะเป็นแบบอาหารไม่ย่อยอะไรก็ตามเนี่ยแล้วเราไม่ได้แถลงเข้าไปแล้วก็ปรากฏว่า ถ้าเกิดแถลงถูกต้องเนี่ยเขาอาจจะแค่ยังรับประกันทั้งทั้งตัวของเราอะค่ะแต่ยกเว้นแค่ในส่วนของการรักษาเกี่ยวกับช่องท้องอะไรเงี้ยเวลาเขาจะยกเว้นเขาไม่ได้ยกเว้นแค่ แค่เรื่องเรื่องเดียวแต่เขาจะยกเว้นในบริเวณนั้นทั้งหมดอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่หมายความว่าถ้าเราป่วยเป็นโรคอื่นๆคือเรามีโอกาสเจ็บป่วยจากโรคอื่นๆนะคะเออมันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวอะเราก็ยังคงมีกรมธรรม์ที่มีความคุ้มครองอยู่แต่ถ้าเกิดเราแถลงไปไม่ครบนะคะแล้วเรามาบอกถูกบอกล้างสัญญาภายหลังอย่างเงี้ยแล้วเอ่อเกิดในช่วงสองปีนี้ที่ที่เราไปบอกถูกบอกล้างสัญญาเนี่ย เรามีโรคอื่นๆเพิ่มขึ้นมาแล้วอะทีนี้เรื่องใหญ่นะคะคือพอสมัครทำประกันใหม่มันก็จะมีโรคเพิ่มขึ้นมันก็สมัครยากขึ้นเข้าไปอีกหรือบางคนเป็นช่วงรอยต่ออายุค่ะเช่นหลายๆบริษัท รับประกันสุขภาพเนี่ยเขาจะรับ แค่อายุสมัครได้ไม่เกินหกสิบอย่างเงี้ยหรือบางที่ไม่เกินหกสิบห้าอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดว่าเราถือประกันไปแล้วแล้วมาโดนบอกล้างสัญญาตอนที่อายุมันเกินแล้วสมัครที่อื่นยากอะมันก็จะลำบากนะคะทีนี้มาดูในส่วนของ ในส่วนของประวัติการรักษาหรืออะไรต่างๆที่เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่คิดว่าเราควรจะบอกบางคนบอกว่า แล้วไม่ไม่เคยแอดมิดไม่เห็นไม่เห็นจะเป็นเรื่องสำคัญอะไรเลยที่ต้องแจ้งนะคะแต่บางทีเราไปพวกคลินิกสมัยก่อนมันไม่มีข้อมูลขึ้นนะสมัยนี้ข้อมูลมันลิงก์กันหมดนะคะเออบางทีเราไปลักษณะในรูปแบบของของคลินิกนะคะเช่นแบบปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนแล้วบางที เราอาจจะเครียดช่วงนั้นเฉยๆนะแต่บางทีแบบเราเข้าไปแล้วมันมีความดัน ตรวจพบความดันความความดันอาจจะขึ้นแค่ชั่วขณะหนึ่งอะเราไม่ได้เป็นโรคความดัน แต่บริษัทก็ถือว่าเอ้ยเราเคยมีร่องรอยของของความดันสูงเขาก็จะอยากรู้ว่าเรามีความดันไหมแต่ถ้าสุดท้ายเราไม่เป็นไม่ใช่คนมีความดันสูงนะความดันคนเรามันขึ้นได้บางช่วงเฉยๆมันก็ต้องดูแบบรีพีทอีกทีนึงอะว่ามันใช่โรคความดันสูงไหมนะคะถ้าเกิดว่าสุดท้ายเราเราไม่ใช่ความดันสูง สมัครเข้าไปใหม่เราไม่ใช่อ่ะก็ก็สามารถสมัครได้ปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะไม่ได้แปลว่า มันไม่ได้เซนซิทีฟขนาดนั้นนะคะอ่าแต่แค่บอกว่าเอ่อ เพียงแค่การเข้าไปรักษาโรคโรคหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดแล้วหายไปอ่ะแต่ว่าไปถึงก็จะมีการวัดความดันหรือบางครั้งมีการเจาะเลือดตรวจค่าน้ำตาลอะไรก็ตามอ่ะมันทุกอย่างมันคือประวัติทั้งหมด ก็เรียกว่าผลตรวจสุขภาพเป็นประวัตินะคะ สแกนเคยสแกนแล้วเจอก้อนซีสอะไรต่างๆเนี่ย แล้วหมอก็มักจะบอกว่าซีสมันมี step เนาะว่าแบบเอ่อ step นี้ แค่ follow up ก็พอมันไม่ได้แปลว่าเห็นซีสปุ๊บจะต้องมีการผ่าตัดเอาออกหรือกินยาลดขนาดซีสอะไรเงี้ยบางครั้งก็แค่มอนิเตอร์ซ้ำๆทุกหกเดือนทุกอะไรว่าไป ยังไม่มีไม่ทำไม่ทำการรักษาแต่เนี่ยค่ะนี่คือประวัติที่ที่จะเป็นต้องแถลงเพื่อให้บริษัทประกันพิจารณารับประกันว่าควรจะรับแบบไหนนะคะก็โดยสรุปแล้วนะคะก่อนสมัครทำประกัน มันจะมีถ้อยแถลงว่าเคยมีประวัติอะไรมาบ้างนะคะเป็นไปได้ในฐานะผู้บริโภคของทุกท่านนะคะก็บอกตัวแทนให้แถลงแนะนำนะคะเพื่อให้ได้รับความคุ้มครองที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าไม่แถลงอะไรเลยก็ต้องรับความเสี่ยงไปแล้วแต่นะถ้าสมมติไม่แถลงอะไรเลยแล้ว แล้วมันผ่านไปนะคะก็ต้องรับความเสี่ยงในช่วงสองปีไปว่าลุ้นว่าจะมีการบอกล้างสัญญาไหมนะคะสิ่งที่ต้องแถลงเรื่องสำคัญที่ต้องแถลงก็ ประวัติการรักษาเช่นผลตรวจสุขภาพต่างๆสำคัญนะคะไม่ใช่แค่แค่การประวัติการรักษาอย่างต่อเนื่องหรือแอดมิดบางคนเข้าใจว่าต้องเป็นขนาดนั้นถึงจะแถลงนะคะแต่ร่องรอยการตรวจ ร่างกายในสถานพยาบาลมีความสำคัญนะคะ แล้วก็ในส่วนของการในการถือกรมธรรม์นะในช่วงสองปีก็ เตรียมใจไว้นิดนึงว่าถ้าเกิดเป็นการเคลมครั้งแรกนะคะของการเข้ารักษาในช่วงสองปีเรามีการบริษัทขอเวลาสืบประวัติเนี่ยการแอดมิดครั้งนั้นเราอาจต้องสำรองจ่ายนะคะบางคนก็แบบคาดหวังว่าเออเราก็จ่ายเบี้ยประกันไปเยอะแล้วนะแอดมิดทีนึงก็แบบเดี๋ยวนี้ก็คือ เจ็ดหมื่น ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะเป็นไข้ทีสัก สามสี่ วันเจอยาฆ่าเชื้อเข้าไปหรือเจอเข้าเครื่องสแกนนู่นสแกนนี่เยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะแพงนะคะก็ต้องเตรียมเงินไว้สักนิดนึงมันก็ไม่ได้แปลว่าเอ่อการที่ไม่ได้แฟกเคลมเดี๋ยวนั้นจะเบิกไม่ได้อาจจะเบิกได้นะคะถ้าไม่มีอะไรเขาขอเวลาสืบแต่เราจะไม่ต้องสำรองเงินจำนวนหนึ่งสำหรับการสำรองค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปเบิกตามหลังนะคะก็คิดว่าคงพอเป็นความรู้เบื้องต้นนะคะสำหรับการสมัครทำประกันนะก็อยากให้ปรึกษากับตัวแทนสักนิดนึงในการแถลง ในเรื่องของการสมัครทำประกันสุขภาพว่าเราควรจะแถลงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ ได้แถลงตามความจริงหรือเจตนาที่ต้องการแถลงไหมนะคะเราตรวจสอบได้อีกทีในใบคำขอเนาะก็คือถ้าเกิดว่าเราสมัครไปแล้วเราได้เล่มกลับมานะบางคนอาจจะไม่ได้เห็นใบคำขอนะคะก็ดูใบคำขอสำเนานิดนึงว่าเราแถลงอะไรไปบ้างนะคะเพื่อเพื่อเรียกว่า forecast แล้วกันว่าเราจะเจอกับเรื่องอะไรเรื่องความเสี่ยงอะไรในการถือกรมธรรม์ประกันสุขภาพแต่ถ้าพอระยะเวลาเราคอยสองปีแล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะก็ทีนี้ก็ถือสัญญาได้ยาวเลยนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามและฟังกันนะคะถ้าเกิดมีคำถามก็สามารถถามมาได้คลิปกันได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ